สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆมาฝากสำหรับผู้ที่อายุเยอะนะคะ และเสี่ยงเป็นเบาหวานรวมถึงลดน้ำหนักยากนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการนะคะ แค่ยกส้นเท้าขึ้นนะคะ จะช่วยนะคะให้คุณนั้นลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี รวมถึงลดน้ำตาลในเลือดนะคะ และช่วยนะคะให้เลือดนะคะไหลเวียนไปทั่วร่างกายนั่นเองค่ะ เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ระบบการเผาผลาญรวมถึงการที่เรามีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารไปนะคะ เช่นคาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยสลายกลายเป็นกลูโคสค่ะ กลูโคสจะเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อส่งไปยังเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ฮอร์โมนอินซูลินจะถูกหลั่งออกจากตับอ่อนนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เซลล์ดูดซึมกลูโคสค่ะ หากร่างกายนะคะ มีอินซูลินไม่เพียงพอหรือเซลล์ดื้อต่ออินซูลินนะคะจะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น นั่นก็คือเกิดภาวะเบาหวานนั่นเองค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบยกส้นขึ้นอย่างนี้นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อน่องนั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อนะคะ เป็นแหล่งดูดซึมกลูโคสที่สำคัญค่ะ การกระตุ้นนะคะ กล้ามเนื้อเช่นออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มการดูดซึมกลูโคสมากยิ่งขึ้นค่ะ การยกส้นเท้าเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อน่องนั่นเองค่ะการกระตุ้นกล้ามเนื้อน่องส่งผลต่อกลไกทางฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนเหล่านี้จะกระตุ้นการดูดซึมกลูโคสโดยกล้ามเนื้อนั่นเอง ผลลัพธ์ก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนั้นลดลงค่ะ ซึ่งมีผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตามมาเลยนะคะ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตรวมถึงนะคะ ช่วยในการเผาผลาญได้เป็นอย่างดีค่ะการยกส้นเท้าขึ้นนะคะ จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อน่องค่ะ ส่งผลให้กล้ามเนื้อเผาผลาญพลังงานมากขึ้นค่ะ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญช่วยลดไขมันสะสมทั่วร่างกายรวมถึงหน้าท้องของเราด้วยค่ะ การยกส้นเท้าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตส่งผลดีต่อการเผาผลาญที่พังไปแล้วนะคะสำหรับคนอายุ 40 บวกนะคะ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อร่างกายเผาผลาญไขมันได้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไขมันหน้าท้องเราก็ยุบลง รวมถึงน้ำหนักตัวนั้นจะค่อยๆลดลงอย่างธรรมชาติค่ะ วิธีการเรามาเริ่มกันเลย ท่าแรกนะคะ เราย่ำอยู่กับที่นะคะ เบาๆนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ระบบเมตาบอลิซึมต่างๆนะคะ ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ เรามาต่อกัน ที่ท่าซึ่งท่านี้เราจะใช้เวลาประมาณ2นาทีนะคะเบาๆเลยค่ะส่วนท่าที่2นี้นะคะเป็นการแกว่งแขนนะคะโดยที่เราจะแกว่งแขนในลักษณะที่เกร็งนะคะหน้าท้องเพื่อที่จะลดพุงนั่นเองค่ะและขยับลำไส้ให้ทำงานนะคะใครที่มีปัญหากรดไหลย้อนนะคะลำไส้แปรปรวนตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะคะเป็นการขยับลำไส้เบาๆนะคะตรงหน้าท้องนะคะเกร็งหน้าท้องนิดนึงนะคะซึ่งจะสังเกตได้ว่านะคะจะนะคะเหวี่ยงแขนอยู่บริเวณหน้าท้องนั่นเองค่ะ มาท่าที่3กันต่อเลยค่ะ ท่าที่3นะคะ ให้เรายกแขนขึ้นนะคะ พร้อมกับนะคะ เขย่งเท้าขึ้นค่ะ เบาๆค่ะ ค่อยๆเขย่งนะคะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณ แล้วมาด้วยท่าสุดท้ายค่ะ แกว่งแขนเบาๆจบกันเลยนะคะ ซึ่งทุกท่านะคะทำไม่ยากและไม่มีอาการบาดเจ็บแน่นอนนะคะสำหรับคนที่กลัวอาการบาดเจ็บนะคะ จากการย่อเข่าต่างๆนะคะ และนะคะแนะนำว่าการออกกำลังกายนี้ควรทำหลังอาหารไม่เกิน 30 นาทีนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสำหรับวิธีการลดน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองแบบง่ายๆรวมถึงนะคะลดภาวะการดื้อของอินซูลินและที่สำคัญค่ะช่วยเร่งการเผาผลาญได้มากยิ่งขึ้นช่วยคุณลดน้ำหนักตัวเป็นเรื่องง่ายนั่นเองค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ